ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ รู้พร้อมตื่นพร้อมแบบ <coughs> ธรรมชาติ ทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติ อย่าไปฝืน ในการเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ <coughs> แต่แรกๆมันก็ฝืนอยู่หรอก มันก็ไปกำหนด ไปพยายาม เดี๋ยวค่อยๆทำไปมันก็จะค่อยปรับ เหมือนกับเรา รับประทานอาหารนั่นน่ะ <coughs> ถ้ามันทานอาหารที่มัน รู้สึกว่ามันไม่ถูกกับธาตุขันธ์หรือว่ามัน รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องรู้ หรือไม่ถูกกับธาตุขันธ์มันก็ต้องรู้ มันก็จะต้องปรับโดยธรรมชาติ แต่เวลามันจะช้าหรือเร็ว บางคน เสียเวลากับ การไป รับประทานอาหารที่มัน ทำร้ายร่างกายตนเองมาเป็นเวลายาวนาน กว่าจะรู้ก็ <coughs> แทบจะสายเกินไปก็มี ฉันใดก็ฉะนั้นเปรียบเสมือน ผู้ทำปฏิบัติธรรม หลงทางในการเจริญสติสัมปชัญญะหลงทางในการนั่งสมาธิ หลงทางในการปฏิบัติ เพราะไม่มีผู้รู้ครูบาอาจารย์ผู้รู้แจ้งเห็นจริง ที่ท่านผ่านแล้ว อย่างแท้จริง ชี้ทางให้ ในสมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าเป็นเนติเป็นรูปแบบ <coughs> เป็นครูที่เป็นเลิศแล้วในโลกแล้ว ท่านแสดงธรรมไม่กี่คำ เพราะท่านรู้ในสภาวะจิต <coughs> ของเวไนยสัตว์ ก็สามารถ บรรลุธรรมแจ้งธรรมได้ในฉับพลันนะ แต่สมัยนี้ ผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้ให้แสงสว่างทางธรรมะ มันเป็นแต่ความจำเป็นนักปราชญ์ผู้รู้จำซะมาก แต่ที่จะรู้จริงรู้แจ้งจากภาคปฏิบัติจริงๆนั้นน่ะ มันเหลือน้อยเต็มทน น้อยลงน้อยลง มีแต่พวกนักปราชญ์ผู้รู้จำ เป็นปัญญาระดับความคิดเป็นปัญญาระดับความจำแล้วก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นครูใหญ่ แล้วก็จะเป็นใหญ่ด้วยนะทำตัวเป็นใหญ่ด้วยแล้วก็จะเหมือนศาสนาเป็นของเจ้าของอย่างนั้นแหละ เหมือนธรรมะเป็นของเจ้าของอย่างนั้นแหละ นั่นที่ธรรมะก็ไม่ใช่เราของเราตัวเราศาสนาก็ไม่ใช่ของใคร ศาสนาก็เป็นเขียนชื่อแล้วก็ตั้งขึ้นมาว่าศาสนา ธรรมะทุกอย่างคืออุปโลกขึ้นมาทั้งหมด ทั้งที่แท้จริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นเราของเราตัวเรา ไม่มีอะไรเป็นเขาของเขาตัวเขา เจ้าเกิดมาเอาอะไรมาด้วยเจ้า <coughs> จึงมัวเมาโลภมากไปถึงไหน เมื่อเจ้ามาตัวเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามานะ ยศและลาภหากไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล สมบัติทั้งหลายยังต้องทิ้งให้ปวงชนร่างของตนยังต้องนำไปเผาไฟ ตายแล้วก็เผาเผาเราจะเหลืออะไร ลาภยศสรรเสริญสุขอำนาจ มีลาภก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์มีอำนาจเสื่อมอำนาจที่สุดแล้วมันก็ไม่มีใครเอาอะไรจากโลกนี้ไปได้ นอกจากบุญและบาปเท่านั้นเองบาปคือใจขุ่นบุญคือใจใส บาปนำทางมันก็ไปสู่อบายภูมิบุญนำทางมันก็ไปมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ตราบใดที่ยังไม่เหนือดีเหนือชั่วเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาปยังไม่แจ้งในขันธ์ห้ายังไม่สิ้นอุปทานในขันธ์ห้า งั้นก็ยังไม่นิพพาน นิพพานแล้วมันก็ไม่พระไม่คน ไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ไม่บุญไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรว่าง